ศาลหลักเมืองยโสธร ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวยโสธร สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานสามวัฒนธรรม จีน ไทย และลาว อาคารหลักสร้างแบบจีน มีภาพเขียนฝาผนังหินขัดลวดลายจีน และมีมังกรคู่ขนาดใหญ่เฝ้าทางเข้า ด้านหน้าอาคารยังมีแท่นบูชาฟ้าดินตามความเชื่อของชาวจีน ส่วนหลังคาเป็นทรงจั่วไทย พร้อมช่อฟ้า ใบระกา และยอดสุดเป็นพระธาตุแบบลาว ศาลหลักเมืองยโสธรเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีเสาหลักเมืองถึงสามเสา เสาหลักใหญ่ตรงกลาง คือเสาหลักเมือง ส่วนอีกสองเสาคือที่สิงสถิตของผีพระละงุมและผีพระละงำ ผู้คุ้มครองเมือง ทุกปีจะมีการจัดงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองในปลายเดือนพฤศจิกายน มีพิธีบูชา การส่งเจ้าท่า เจ้าโต่ง พร้อมการแสดงมหรสพและงิ้วจีน และยังมีพิธีสรงน้ำในเดือนห้าตามประเพณี ศาลหลักเมืองยโสธรจึงไม่เพียงเป็นศูนย์รวมจิตใจ แต่ยังเป็นมรดกที่สะท้อนรากเหง้าวัฒนธรรมของเมืองยโสธรได้อย่างงดงาม